ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต
สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ จากช่องนานามากับดวงนะคะนะคลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวง เปิดดวงล่วงหน้ากับนานามากับดวงนะคะในดวงรายปักษ์หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะจ๊ะนะคะกับราศีมิถุนลัคนามิถุนนะหรือเมถุนนั่นเองมิถุนกับเมถุนคือกันนะคะเออประมาณนั้นนะจ๊ะ อ่ะเรามาดูดวงของชาวลัคนาและราศีมิถุน ซึ่งเป็นดวงโดยรวมอาจจะตรงกับคุณเป็นบางเรื่องหรืออาจจะตรงกับบางท่านนะคะไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิตด้วยดูดวงอย่างเดียวไม่ได้นะดูดวงแล้วต้องทำงานด้วยดูดวงแล้วต้องทำอย่างอื่นด้วยบางคนดูดวงรอถูกหวยอย่างเดียวรอถูกลอตเตอรี่รอรางวัลที่หนึ่งอย่างเดียวคิวมันยาวนะจ๊ะอ่ะมาดูกันว่าดวงของชาวมิถุนในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤษภาเอพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยมันจะเป็นเช่นไรนะเริ่มที่ตัวตนของคุณจับกันสดๆนะจ๊ะ ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรโอ้ The Sun เลยจ้า นะคะฟ้าเปิดเลยนี่เห็นไหมนะ The Sun คืออยู่ในตำแหน่งตัวตนด้วยนะโชติช่วงชัชวาลและเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับด้วยนะโอ้ใครจะออกรถใหม่มีใครจะออกรถใหม่ใครจะเริ่มอะไรใหม่ๆได้เลยนะ <coughs> ขอประทานโทษนิดนึงนะใครจะเริ่มอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆนะสิ่งใหม่ๆที่มันจะทำให้ตัวคุณเฮงปังปุริเย่ด้วยนะ ให้ขยายตัวตนของชาวลัคนาและราศีมิถุน สี่เหรียญนะคะคุณคิดถึงแต่เรื่องเงินนี่แหละนะคิดถึงแต่เรื่องเงินช่วงนี้นะตื่นมาก็คิดเรื่องเงินนะนี่เช้ามาตะวันขึ้นตะวันยังไม่ขึ้นเลยแต่คุณตื่นก่อนตะวันขึ้นไงนางคิดเรื่องเงินเข้าห้องน้ำก็คิดเรื่องเงินเอ๊ะเงินจะมาจากทางไหนนะนะคะอ่ะวางก่อนเดี๋ยวมาดูใบถัดไปนะคุณจะได้เงินหรือ สิ่งที่คุณรอคอยหรือเปล่านะอ่าคิดเงินได้เงินนะได้ไพ่ สองเหรียญนะจะมีเงินเข้ามือเข้ามือซ้ายจ่ายมือขวาแต่ก็ดีที่มันเข้ามาให้คุณจ่ายเนี่ย นะบางคนมีแต่ควักออกไม่เข้าเลยนะนี่คือการเงินหมุนเวียนดีนะในช่วง หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนนี้นะจ๊ะ มาดูในตำแหน่งคนรักคู่ครองหรือคนใกล้ชิดหน่อย นะอ่าบางคนโสดไพ่ใบนี้เป็นลักษณะของความโสดนะเออแต่ถ้าไม่โสดบางคนจะมีคุณครูมีครูบาอาจารย์นะคะอ่าไพ่คุณ ปู่ฤาษีนะบางคนจะมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอยู่ในดวงชะตาแต่โสดบางคนก็จะได้แฟนเป็นครูบาอาจารย์มีไหมนะผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้หรือหมอดูก็ได้นะจ๊ะอ่าฐานดวง ฐานดวงของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน เออ หรือก่อนหน้าเนี้ยมันไพ่อดีต ใครไปไหว้พระใกล้น้ำมา มีใครไปวัดหลวงพ่อมา มีใครไปขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้น้ำ อาทิเช่น เอ่อ พญานาคนะ หลวงพ่อโสธรพญานาค หรือใครไปเที่ยวทะเลมามีป่ะ เออ หรือใครมีการย้ายบ้าน ย้ายงาน ย้ายตะ ย้ายที่อยู่ ก่อนหน้าเนี้ย เนี่ย มันโยงกันอ่ะนะ เออ ใครที่ย้ายบ้านย้ายงานนะ เออ หรือใครไปออกรถใหม่มาเห็นไหม บางคนไปย้ายไปทำงานต่างประเทศน่ะ นะ เดอะซันเป็นการทำงานต่างประเทศก็ได้นะ เอ่อ ไพ่ในตำแหน่งอนาคตอันใกล้ The Temperance นะ จะได้มีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายจริงๆ ดวงคุณอะ ดวงคุณได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ชาวลัคนาและราศีมิถุนนะคะ อยู่กับที่น่าจะไม่รุ่งนะคะ อยู่กับที่น่าจะไม่รุ่ง บางคนย้ายแล้ว บางคนกำลังวางแผนการโยกย้ายอยู่ หรือปรับตำแหน่ง แต่บางคนอยู่ตำแหน่ง บางคนอยู่ที่ทำงานเดิม อยู่ที่เดิมแต่เลื่อนขั้นไง เออ เป็นไพ่ของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ นะคะ ความคิดภายในใจของชาวมิถุน อ่า นะ ชาวมิถุนอยากไปหาเพื่อน หรือไม่ก็เพื่อนมาหาเนี่ย นะ จะมีเพื่อนมาหาหรือคุณอาจจะได้เดินทางไปหาเพื่อนนะ เออ เป็นได้ทั้งสองอย่างเลย ตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยเป็นยังไง โอ้ อยู่บ้านไม่ค่อยได้หรอก นะ ทะเลาะกับคนในบ้านนะ <laughs> ชาวมิถุนใจเย็นกับคนนอกบ้านนะ แต่คุณอะใจร้อนกับคนในบ้านนะ ระวังมีปัญหากับคนในบ้าน อาทิเช่นญาติพี่น้องคนรักนะ นี่เขาโยงกันไง เขาบอกว่าถ้าคุณขัดแย้งกับคนรักเนี่ย คุณจะกลายเป็นคนโสดได้นะ เออ มิถุนบอกว่าฉันเบื่อมากเลย ฉันขอโสดนะ บางคนอยากโสดนะ บางคนอยากมีคู่นะ เอามาดู เอ่อ ปัญหาและอุปสรรคและสิ่งที่มุ่งหวังของคุณมีไหมนี่ บางคนอยากมีแฟนอะ อยากมีแฟนต่างประเทศใช่ไหม เออ บางคนอยากมีแฟนต่างประเทศ หรืออยากได้เพื่อนเป็นแฟนนะคะ บางคนมีแฟนอยู่ แฟนอยู่ที่บ้านอาจจะเก่าไปแล้ว แฟนจริงๆหรือแฟนพัดลม <laughs> นะ อาจจะเก่าไปแล้ว อาจจะอยากเปลี่ยนใหม่นะคะ ไพ่สองถ้วยขึ้นนะ คนโสดจะได้เจอความรัก คนโสดจะได้เจอคู่แท้นะจ๊ะ นะคะ จะบอกไว้ก่อนนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ คนโสดจะพบคู่แท้นะ มาดูไพ่อนาคตอันไกล สามถ้วยอ่ามีเกณฑ์ได้เฮนะใครหวังเรื่องโชคลาภ ใครหวังเรื่องโชคจะได้โชคใครหวังเรื่องแฟนจะได้แฟนนะจ๊ะเออแฟนนี่ไม่ใช่พัดลมอะค่ะนะมาดูไพ่ขยายคู่ครองคนรักจ้า สิบไม้เท้านะคะ ไม่ค่อยมองหน้ากันอ่ามันเป็นลักษณะนี้ใครที่มีคู่มีคนรักไม่ค่อยมองหน้ากันเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะเนี่ยหันหลังให้กันเนี่ย ไปคนละทิศละทางนะเออบางทีอ่ะคุณระแวงคู่ของคุณอ่ะแต่จริงๆแล้วคู่ของคุณอาจจะทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้คุณก็ได้นะ อ่าใบสุดท้ายไพ่ขยายการงานการเงินนะเก้าถ้วยนะการเงินการเงินโอ้เข้ามาแล้วนี่นะชาววันไอชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนเนี่ย ช็อปกระจายเลยนะช็อปกระจายเลยนะจ๊ะบางบางคนช็อปเรื่องอาหารการกินเออนะสั่งสั่งอาหารการกินใหญ่เลยเนี่ย นะ เข้ามือซ้ายจ่ายมือขวาเลยหมดไปกับอาหารการกินนะอ่าอาหารการกินเราก็ต้องกินอยู่แล้วแต่ถ้าเรากินหรูทุกมื้อไม่ได้นะชาวมิถุนนะจ๊ะเออช่วงนี้เงินสะพัด นะคะแล้วใครที่หวังเรื่องโชคลาภ นะอ่ะใครที่หวังเรื่องโชคลาภแม่หมอจะบอกก่อนนะโชคลาภมาจากทะเบียนรถ นะมาจากทะเบียนรถของคุณและเลขท้ายเบอร์มือถือนะ เลขท้ายเบอร์มือถือจะให้โชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะให้โชคก็คือพ่อปู่พ่อแก่ นะท้าวเวสสุวรรณ นะหรือเจ้าที่ที่บ้าน นะตำแหน่งบ้านไม่ค่อยดีระวังของแตกหักเสียหายให้รีบซ่อมนะแล้วคนในบ้าน นะคุยคุยกันดีๆจะทะเลาะกันนะจ๊ะเออไพ่ไพ่ดีมีแต่ไพ่ไม่ดีก็มีนะสีเสริมดวง นะได้แก่สีขาว นะสีขาวสีเหลือง ส้มแสดนะคะและก็สีเทาจ้ะ เลขหน้าไพ่นะคะเลขหน้าไพ่มี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ สองเก้า และ หกสี่ค่ะหนึ่งเก้าหนึ่งสี่สองเก้าและหกสี่นะอ่ะขอให้ชาวลัคนาและราศีมิถุนโชคดีมีชัยในปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะแม่หมอจะทิ้งช่องทางการติดต่อข้างหลังไว้ให้นะคะนะเอออ่ะแม่หมอลืมพูดเรื่องธาตุนะ สุขภาพนะคะสุขภาพของชาว มิถุนนะคะสุขภาพของชาวมิถุน ก็ไม่มีอะไรมากนะระวังวิงเวียนศีรษะนิดนึงช่วงขา ช่วงขาเดินไม่ค่อยตรงทางป่ะ <laughs> ช่วงขาไม่ค่อยตรงนะคะเออเออประมาณนี้เนาะเรื่องการงานของชาวมิถุนบอกไปแล้วเนาะการงานการเงินนะความรักนะมีอยู่ในนี้แล้วสุขภาพโชคลาภมีอยู่ในนี้แล้วเนาะอ่าเลขหน้าไพ่ครบถ้วนนะอ่าถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะ ไอ ดี ไลน์ สี่สามเก้าเก้า เอ็น เอ นะและช่องทางการติดต่อด้านหลังนะค่าครูหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าในปักหลังนะคะอ่าสวัสดีค่ะ